ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ ห้าสิบ ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ได้มาเกิดในภพนี้เธอย่อมระลึกชาติต่างๆในกาลก่อนได้เป็นจำนวนมากด้วยประการเช่นนี้ ก่อนคฤหบดี พระอริยสาวกนั้นอาศัยอุเบกขาที่เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่านี้ เธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติหรือตายกำลังอุบัติหรือเกิดเลวดีมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ยิ่งกว่าจักษุของมนุษย์ทั้งหลายย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมต่างๆว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบกายทุจริตหรือการประพฤติชั่วทางกายวจีทุจริตหรือการประพฤติชั่วทางวาจา มโนทุจริตหรือการประพฤติชั่วทางใจติเตียนพระอริยะหรือผู้เจริญผู้ประเสริฐผู้ห่างไกลจากกิเลสบุคคลผู้บรรลุธรรมวิเศษอันมีพระโสดาปัตติมรรคเป็นต้น เป็นมิจฉาธิหรือความเห็นผิดยึดถือการกระทำด้วยอำนาจของมิจฉาธิ เมื่อสิ้นชีพไปแล้วเขาย่อมตกไปสู่อบายหรือภูมิกำเนิดที่ปราศจากความเจริญทุคติหรือภพภูมิที่ถือว่าเมื่อไปเกิดย่อมพบแต่ความยากลำบากดั่งนรกภูมิวินิบาตหรือแดนอันเป็นที่ตกลงไปพินาศย่อยยับต้องทนทุกข์ นรกภูมิหรือดินแดนที่ผู้กระทำบาปจะต้องลงไปเกิดและถูกลง โทษตามกรรมที่ได้กระทำไว้ ส่วนสัตว์ทั้งหลายที่ได้ประกอบกายสุจริตหรือประพฤติชอบทางกายวจีสุจริตหรือประพฤติชอบทางวาจา มโนสุจริตหรือประพฤติชอบทางใจไม่ติเตียนพระอริยะเป็นสัมมาธิหรือความเห็นชอบเห็นอริยสัจสี่ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาธิ เมื่อถึงเวลาหมดลมหายใจไปลัวย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เช่นนี้แล้วเธอย่อมเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติกำลังอุบัติเลวดีมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ยิ่งกว่าจักษุของมนุษย์ทั้งหลายย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้ เป็นไปตามกรรมด้วยประการดังนี้ ก่อนคฤหบดี พระอริยสาวกนั้นอาศัยอุเบกขาที่เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่า เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติหรือการหลุดพ้นจากกิเลสด้วยอำนาจแห่งใจปัญญาวิมุตติหรือความหลุดพ้นด้วยปัญญา อันหาอาสวะคือกิเลสที่หมักดมอยู่ในสันดานไม่ได้ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันที่เข้าถึงอยู่ ก่อนคฤหบดีการตัดโวหารคือถ้อยคำร้องเรียกทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวงในวินัยของพระอริยย่อมมีด้วยเหตุเพียงเท่านี้ท่านเห็นว่าการตัดโวหาร เช่นนี้มีอยู่ในตัวท่านบ้างหรือไม่โปตลิยะคฤหบดีกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์จะเป็นอะไร จึงจะเล็งเห็นได้พระเจ้าข้า การตัดโวหารคือถ้อยคำร้องเรียกทั้งสิ้นใดๆในพระวินัยของพระอริยข้าพระองค์ยังไกลจากการตัดโวหารคือถ้อยคำร้องเรียกทั้งสิ้นนั้นในพระวินัยของพระอริยะโดยประการทั้งปวง เมื่อก่อนข้าพระองค์เข้าใจว่าพวกเดียรถีหรือผู้ถือลัทธินอกศาสนาพุทธปริพาทหรือนักบวชผู้ชายนอกพระพุทธศาสนา ที่หาใช่ผู้รู้ว่าเป็นผู้รู้ ได้คบหาเลี้ยงดูด้วยโภชนาหารอันสมควรแก่ ผู้รู้ ได้เทิดทูนพวกเดียรถีปริพาชกผู้ไม่รู้ไว้ในฐานะผู้รู้ค่าแต่พระองค์ผู้ทรงพระเจริญข้าพระองค์เข้าใจว่าพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นผู้รู้ ว่าไม่ใช่ผู้รู้ ได้คบหาถวายโภชนาหารที่ไม่สมควรแก่ผู้รู้ ได้ตั้งพระภิกษุทั้งหลายไว้ในฐานะที่ไม่ควรแก่ผู้รู้มาแล้ว บัดนี้ข้าพระองค์รู้แล้วว่าพวกเดียรถีปริพาชกไม่ใช่พวกผู้รู้จะคบหาเลี้ยงดูด้วยโภชนาหารที่สมควรแก่ผู้ไม่รู้ จะตั้งพวกเดียรถีปริพาชกไว้ในฐานะที่สมควรแก่ผู้ไม่รู้ ข้าพระองค์ได้รู้แล้วว่าพระภิกษุทั้งหลายเป็นผู้รู้จะคบหาถวาย โภชนาหารที่สมควรแก่ผู้รู้จะเทิดทูนพระภิกษุทั้งหลายไว้ในฐานะที่สมควรแก่ผู้รู้ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทำให้ความรักความเลื่อมใสความเคารพต่อหมู่สมณะเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์แล้วพระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบดั่งบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดออกบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องอฟอในที่มืดด้วยหวังให้คนมีตาดีจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชั้นใดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายหรือมีเหตุหลายอย่าง ด้วยทรงหวังดีให้แก่ข้าพระองค์ฉันนั้นเหมือนกัน พระเจ้าข้าข้าแต่พระบรมศาสดาข้าพระองค์ขอนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่งที่ระลึกขอพระพุทธองค์จงทรงจำข้าพระองค์ไว้ว่าเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า